ถ้ามีโอกาสผมจะเรียนสูงๆครับ เพื่อทำงานที่มีรายได้เยอะครับ จะได้เอาเงินมาเลี้ยงพ่อแม่ครับ จะไม่ได้ลำบากอีกครับ
อยากทำอาชีพอะไรลูก
เป็นเหมือนไปอยู่ในเรือครับ กลางทะเล
เหมือนเป็นวิศวกรใช่ไหมคะลูกทำไมถึงอยากไปทำอาชีพนั้นคะลูก
ใช่ครับ เพราะว่ามันได้รายได้เยอะครับ จะได้เอาเงินมาเลี้ยงพ่อแม่ครับ
แม่อยากให้ลูกข้ามพ้นคำว่ารับจ้างต่อไป แม่ไม่อยากให้ลูกหยุดอยู่กับที่คำว่าแค่หาเช้ากินค่ำเหมือนแม่
คีนอยากเรียนไหมลูก
อยากเรียนครับ
สูงสุดในชีวิตอยากถึงระดับไหนลูก
ปริญญาตรี
แม่ต้องขอขอบคุณโอกาสครั้งนี้สำหรับพี่คีนกับแม่มากค่ะแม่นึกไม่ถึงแม่ไม่คาดฝันว่าโอกาสที่ผู้ใหญ่ให้มาจะถึงขนาดนี้แม่รักลูก
คีนลูกข้อมูลก็คือน้องทราบแล้วว่าคุณแม่เป็นหนี้ออมสินอยู่ 14,000 นะลูก
ครับ
แต่ว่ายังมีหนี้ประปรายครับก็คือมีหนี้ธกส.อีก 5,000 แล้วก็มีหนี้ยืมร้านชำอีกหลักร้อยรวมๆกันตรงนี้ลูก ใกล้ๆ 20,000 ถ้าคีนทำภารกิจนี้ผ่านผู้ใหญ่ คิงพาวเวอร์ ปลดหนี้ตรงนี้ให้ 20,000 บาทลูก
ครับ
รับคำท้าไหมลูก
รับครับ
สู้กับใครลูก
แม่ครับ
นี่แหละ นี่แหละ
ชัดเจนครับและโอ้โห
โอ้ย
ของจริงอ่ะโอ้โห
เป๊ะ โอ้โหแม่นมากครับ ไม่หล่นด้วย
กะยังไง
คือทะลุกลางจริงๆครับเพราะว่าห่วงยังไปต่อได้ แต่จริงๆแล้วเด็กคนนี้สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือ เรื่องความหัวไวในการคิดเลขครับนี่คือนักบอลหัวไวครับ
มาแล้ว 6 7 9 3 5เท่ากับ345ค่ะ
จับเวลาครับ
ได้แล้วครับ
หยุดครับ 1.64 นะครับ วิธีคิดยังไงลูก
7ยกกำลัง3ครับ
ได้เท่ากับ
343ครับ
ยังไงต่อครับ
อ๋อ เราเล่นยกกำลังไม่เป็นอะ
9 ลบ6ครับ
เท่ากับ
Square root ยกกำลัง
เป็น 3ครับ
ยังไงต่อลูก
5ลบ3เป็น2ครับ
ครับ2บวกกับ
343
ได้เท่ากับ345ถูกต้องครับ
สุดยอด
น้องผ่านภารกิจและครูเงาะก็ปลอดภัยครับ ทีมงานเชิญครับ
กราบขอบพระคุณนะคะ
<laughs>
โอ้ว้าว
คีนลูกหันมามองได้แล้วครับ
ว้าว
มาดูใกล้ๆลูก นี่คือรองเท้าสตั๊ดจากความสามารถของน้องคีนสัมผัสดูลูก รู้สึกไงลูก
คู่ใหม่เลยอ่ะ
ชอบครับ
รู้สึกถึงพลังบางอย่างไหมลูกมันคือพลังที่เกิดขึ้นจากความสามารถของเขาเขาจะใส่คู่นี้ครับไปโลดแล่นบนสนามฟุตบอลที่เขารักแล้วก็มีลูกฟุตบอลจากโครงการ King Power Thai Power มอบให้ลูกด้วย King Power ทำบอลแบบนี้ครับ1 ล้านลูกแจกเด็กทั้งประเทศและ1ลูกตรงนี้มอบให้น้องคีนนะลูกนะวันนี้ทาง King Power ปลดหนี้ 20,000 บาทให้ลูกแล้วก็มีรองเท้าสตั๊ดและบวกเงินเพิ่มเติมให้ด้วยเป็นทุนเลี้ยงชีพในชีวิตรวมวันนี้นะครับรวมมูลค่า 30,000 บาทมอบให้ลูกจาก King Power ครับ
ครับ
คีนลูกตรงนี้ลูก รู้สึกยังไงกับตัวเอง
ภูมิใจที่มาถึงวันนี้ครับ
คีนลูกถ้าพูดความรู้สึกในใจกับแม่ได้นะลูกถ้าแม่อยู่ที่กล้องตัวนี้นะ คีนอยากจะพูดอะไรกับแม่พูดผ่านกล้องนี้เลย
แม่น้องทำสำเร็จแล้ว ผมรักแม่มากครับโตขึ้นจะทำงานดีๆเลยครับ ครับ
แม่น้องคีนครับ
สวัสดีค่ะแม่
คุณแม่สวัสดีครับแม่เลี้ยงลูกได้ดีมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ลูกแม่เก่งมากครับ คีนลูกแม่อยู่ตรงนี้ละผู้หญิงที่เรารักที่สุด อยากจะบอกอะไรกับแม่ลูก เขินไหม
แม่ขอบใจมากลูกลูกทำให้แม่ลุยแล้ว น้องทำให้แม่มากแล้ววันนี้ แม่รักลูก
แม่ครับเหมือนว่าน้องกังวลตอนจะขึ้นม.1 ตอนขึ้นม.1
ใช่ค่ะ
จะต้องมีค่าใช้จ่าย
ไปเรียนในเมืองอะค่ะต้องมีค่ารถเพราะว่าห่างจากบ้านประมาณ30 กิโลอะค่ะ
โอ้โห30 กิโลคือบ้านเราอยู่ไกลโรงเรียนค่าเทอมไม่ต้องเสียใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ ค่าเทอมถ้าไปเรียนในเมืองมีค่าเทอมด้วยค่ะ
อ๋อตรงนี้คือสิ่งที่น้องกังวลแม่ประเมินว่าค่าใช้จ่ายมันประมาณยังไงอะครับ
ใช่ ค่ารถก็ตกประมาณเดือน 1,400 อะค่ะ
ครับ
ต่อเดือนส่วนค่าเทอมก็ประมาณเกือบ 2,000
นั่นคือเหตุผลที่คีนเก็บสตังค์ 7,000 ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
คีนอยากเรียนไหมลูก
อยากเรียนครับ
สูงสุดในชีวิตอยากถึงระดับไหนลูก
ปริญญาตรีครับ
เขาอยากเป็นวิศวะอยากให้คีนตั้งใจไปสู่เป้าหมายนั้นนะลูกนะคีนเป็นเด็กดีลูกเป็นเด็กตั้งใจเรียนแล้วก็เรียนดีด้วย
ใช่ค่ะ
คุณแม่ครับที่ King Power เนี่ย มีมูลนิธิชื่อว่าวิชัยศรีวัฒนประภา มูลนิธินี้ครับเขาตามหาเด็กดีเด็กตั้งใจเรียนเด็กเรียนเก่งแต่ว่าอาจจะมีอุปสรรคด้านฐานะการเงินทางมูลนิธิวิชัยศรีวัฒนประภาเขาจะส่งเด็กกลุ่มนี้ครับให้ไปถึงจุดสูงสุดด้านการศึกษา ทางผู้ใหญ่ King Power ฝากบอกคุณแม่และน้องคีนว่าในอนาคตถ้าลูกอยากเรียนอะไรอย่ากังวลใจลูก ค่าเทอมม.1 ม.2 ม.3 ม.4 ม.5 ม.6 จนถึงปริญญาตรีผู้ใหญ่ King Power ส่งคีนเรียนจบปริญญาตรีครับ
เย้
ครับ ดีใจด้วยครับแม่ดีใจด้วยครับ
สาธุ ขอบคุณค่ะ
โอ้
สาธุ
แม่ต้องขอขอบคุณโอกาสครั้งนี้สำหรับพี่คีนกับแม่มากค่ะแม่นึกไม่ถึงแม่ไม่คาดฝันว่า โอกาส ที่ผู้ใหญ่ให้มาจะถึงขนาดนี้สำหรับแม่แค่รองเท้าสตั๊ดที่ลูกอยากได้ก็เยอะ แล้วค่ะเพราะแม่ไม่มีโอกาสที่จะซื้อให้ลูกเลย ขอบคุณมากสำหรับทุนเรียนต่อถึงปริญญาตรีและขอบคุณมากที่ว่าโอกาส ดีๆสำหรับเงินปลดหนี้และทุกอย่างสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ และขอบคุณผู้ใหญ่ทาง King Power มากนะคะที่ให้โอกาสดีๆสำหรับลูกสำหรับพี่คีนขอบคุณค่ะ
ท่านผู้การครับว่าที่เด็กเรียนจบปริญญาตรีคนต่อไปจากมูลนิธิวิชัยศรีวัฒนประภาครับน้องคีนครับยินดีด้วยลูก ขอบคุณมากครับ
ดีใจด้วยนะแม่นะแม่เลี้ยงลูกดีจังเลย
ใจด้วยนะครับดีใจด้วยนะคุณแม่
ขอบคุณค่ะเขาเป็นเด็กดีของเขาเองค่ะแม่
แต่ยิ้มกว้างๆสิ
เขาเป็นเด็กดีมาก
ไม่เคยให้เรียนพิเศษไม่เคยได้อะไรเลย
เพราะว่าแม่รักเขาไงเขาก็ถึงได้เป็นเด็กดีเขารับรู้ถึงความรักของแม่ได้ไง
ขอบคุณพี่หอยขอบคุณครูง้อขอบคุณพี่ฝนขอบคุณแม่
ขอบคุณครับดีใจด้วยครับ
แล้วแม่ไม่ได้ทำรังแกลูกที่แม่พูดอ่ะยิ่งเขาได้ทำเขายิ่งมี skill มากกว่าเด็กทั่วไป
เป็นเด็กที่พ่อแม่เลี้ยงอย่างดีแล้วมีผู้ใหญ่ดูแลนะ
ใช่ค่ะ และ ใช่ค่ะอีกคนหนึ่งคือผอ.บุญตินเพชรสุดผอ.โรงเรียนบ้านเกาะตุมปัจจุบันแกสนับสนุนค่าเดินทางมา 1,000 ด้วยค่ะ
โอ้ยขอบคุณผอ.
ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ
ทุกคนคุณครูทุกคน
ขอบคุณมากครับ
เนี่ยเราเป็นเด็กดีคนเลยรัก
ดีใจด้วยนะลูกนะแม่ครับยินดีด้วยครับ
เขาดีด้วยตัวของเขาเอง
มันต้องมาจากแม่ด้วยแหละ
ว่าที่เด็กจบปริญญาตรีคนต่อไปของเราจากมูลนิธิวิชัยศรีวัฒนประภาครับน้องคีนครับขอบคุณที่มารายการนะลูก
เย้ ขอบคุณค่ะแม่
คีนลูกเข็นรถเข้าไปเลยลูกครับ
เก่งมากเก่งมาก
ท่านผู้การครับเวลาที่เราไปถ่ายทำรายการเนี่ยมันจะมี footage เยอะมากขั้นตอนที่เราไม่ได้ออกอากาศในรายการเราก็ออกทางออนไลน์ครับทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ล่าสุดเรามี TikTok Superjeew Official ของเราจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับลองไปกด Follow เราหน่อยนะครับเพราะจะได้มีเรื่องราวแปลกๆได้ชมกันนะครับแวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับที่ TikTok ของเราครับ superjeew Official ครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ